โคตรแม่งเอ้ย เอารถมาแข่ง ไม่ใช่ได้แข่งหมดละรถกระได โปรดิวเซอร์มึงเบิ่งฝนพุ่นน่ะ แลปื้อปื้อมาเต็มเลย กูบอกแล้วกูบอกให้เซกรมอุตุดีๆเป็นยังไงล่ะบัดนี้ ค่าใส่ใจก็หลายพี่น้องรถก็บ่ได้แข่งยังบ่ได้แลนสักลั่นอยู่ เงือด นี่ ของเฮาคันนี้ มันเป็นแต่แตก โอ้ยเดี๋ยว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 โปรดิวเซอร์เดี๋ยวกูจะพามึงยางโอ้ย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 ลมมาลมมาลมมาโอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
หลบหลบหลบ วันพฤหัสเต็นท์ปลิวไปแล้วนะ
โอ้ยอุ้ย นี่จอดอยู่มุงนี้ แต่จักสิได้แข่งแล้วบ่ได้แข่งเพราะเบิ่งทรงแล้ว น่าสิได้กลับบ้าน โอ้ ปวดประสาทเลยว่ะ เดี๋ยวเขายางไปเบิ่งทีมงานแต่ละทีมกันดีกว่าว่าเข้ามากันหลายบ่รถหลายมากเลยโปรดิวเซอร์เดี๋ยวมึงลองแพนๆไปเบิ่งแล้วกันไปเดี๋ยวพายางไปเบิ่งอันนี้ของเขาจอดไว้แล้วถ่าแข่งอย่างเดียว
Okay.
เดี๋ยวยางไปหาคนนั้นคนนี้ นี่พี่น้อง เบิ่งรถแข่ง เต็มอาญะเลยอันนี้ก็รถแข่งนี่ โอ้โห เบิ่งทรงมืดตึ๊บ เป่านำ มามามาพายางมาเบิ่งเอาให้เขามาก่อน นี่เขาถอยเขาพุ่นมานี่ นี่ แต่ละคัน คันนี้เขาก็ทาแข่ง อันนี้ก็ทาแข่ง รถทาแข่งกันเบิดเลย
Okay.
แต่ว่าเบิ่งทรง กูว่าบ่ได้แข่งแน่นอน ปอดเหมือนเติบ มาไปมึงประกบลูกพี่เลย <laughs> เดี๋ยวก็ตีหัวกูขึ้นจากหมกซองอีกเข้าใจปะ เห็นว่าหมกซองถึงตีหัวเดี๋ยวก็ตีหัวกูขึ้นจากหมกซอง เห็นปะ สวัสดีป๋า สวัสดีครับโคตรเท่ครับนี่ครับป๋าฝนตกแล้วป๋า
จิตนะจิต
ฝนตก <laughs> นี่พี่น้องรถหลายมากเลยมันนี่อยู่สนามคลองหาผมก็เอามาแข่งด้วยกันนั่นแหละแต่ว่า มันยังว่าเนาะมันเข่าเทศกาลหนาฝนแม่นบ่เหรอ
พายุเข้าพายุเข้า
ไม่เทศ เออพายุพายุขึ้นมาพายุเข่าพายุเข่านี่เดี๋ยวเฮาสิพายางไอ้เบิงแต่ละทีมนี่เต็มไปเบิดเลยเบิงทีมงานเออหาเบิงนี่เบิงทีมงานแต่ละทีมพร้อมสิแข่งกันเบิดแต่ฝนฝานบ่เป็นใจโคตรเท่ คือเก่า
Okay.
อันนี้เขาก็มาถาแข่งเลยนี่อันนี้เขาก็ถาแข่งอันนี้ก็ถาแข่งได้อันนี้เขาก็ถาแข่งโอ้มันก็ยังยืนมาดใช่วะ อะ เอาเราเราบ่แม่นเรามึงไปยืนหาสิแตกอย่างอยู่กับเขา อ๋ออยู่คนละฟังแล้วโอ้มึงได้ เงินเงินเงินเพจออกกูสิบ่แบ่งให้ เอองั้นมา <laughs> เดี๋ยวเงินเพจออกกูบ่แบ่งมึงนะเออ <laughs> มีฮอตไฮโลมือนี่นี่ครับรถแข่งหลายๆสำนักอันนี้เขาก็อีกสำนักหนึ่งนี่เป็นยังไงมือนี่ฝนตก
อันนี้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 เขาได้แชมป์
เตรียมตัวกลับบ้าน
หนึ่งจุดเก้าโปรไป
อ๋อเขาได้แชมป์ ได้แชมป์ไปแล้วแข่งตอนไหนวะหรือว่ากูมาช้า
ใช่ แข่งตอนบ่ายไง
อ๋อกูมาช้าโอเค ทีมงานนี่ฝนตกมันตกไปแล้วนะรอบนึงนะ แต่มันกำลังสิตกอีกไหมมาทางนี้มาทางนี้ อันนี้เขาขึ้นรถทากลับบ้านแล้ว โอ้ยพ่ออาจารย์พอดีเว้ย อ้าวกำนันวางไหนหมูพวก
คือเก่า
คือเก่าสวัสดีครับอาจารย์
โคตรเท่
อันแน่มันต้องเงี้ย
เท่โคตรเท่บ้าเปล่า
Okay.
โปรดิวเซอร์ มึงว่าจนกว่ากูสิยางไปหอดพุ่นกูสิเมาก่อนป่าวะ ยางไปหมดไหนมีแต่คนยกแก้วเดี๋ยวเดี๋ยวหลังกล้องหลังกล้องแป๊บนึง สุดยอด กำนันมูกันกำนันโจ้สไลด์ออนคลองจินดาบ้านแพ้ว นครปฐมอ๋อประมาณนะ
กำนันโจรักฮา
กำนันโจ้หลักห้า นี่นะนี่ครับอาจารย์จิวอาจารย์อาจารย์ผมอาจารย์ผมอาจารย์จิวหลักห้านะครับ
แมนแมน
แมนน่าโคตรเท่คือเก่าละเอามาลงประกวดจักคันมือนี่แข่งขันจักคัน
สอง
สองคัน คอยว่าเจ้าเตรียมโตกลับบ้านซะฝนตก
กลับบ้านโลด
กลับบ้านเตรียมโตกลับบ้านได้เลยแน่นอน นี่เขามีเสียทีมเด้ นี่เสียทีม เสียทีม
โอ้โห
ผู้ใดอยากได้มาขอฟรีกำนันโจมันให้ฟรี
ถึงก็คุกเข่าให้เลย
นี่เป็นยังไงคุกเข้าให้โอ้โหระดับ แม่งโอ้โหลูกกระจอกแม่งโคตรดีเลยอ่ะยังมาถึงแม่ง ต้อนรับยังดีเลยอ่ะโอ้โห
ช่างจิ้วของมีนะ
ไหนอ๋อเสือไหนวะไหนไหนเสือทั้งจิวนี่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 มึงเบิ้งลูกกระจอกนี่มึงเบิ้ง นี่นี่มึงเบิ้งปาดโถขอโอ้นี่วิธีการขอเติมเติมอ๋อตำตำโอ้โหเนี่ยแม่งโคตรได้ เดี๋ยวเงินเพจออกเดี๋ยวแบ่งให้ใช้ <laughs> ไปยางมาก
เรา เรา ถ่ายไม่ทัน
มันเป็นบรรยากาศที่แบบดีมากเมื่อนี่ รถก็บ่ต้องแข่ง ฝนตก นี่อีกท่านหนึ่งมูกัน สอสอ
อย่า
นี่สอสอโคตรเท่
จะถอดถอดเกงได้ปะ
มือนี่ เฮ้ยเหลืองมันจะติดเหลืองเอานะ <laughs> ลงกี่คันลงกี่คัน
สองคัน
สองคัน วิ่งไปยัง
Okay.
ยังไงวิ่งไงดูผลเนี่ย
วิ่งแม่งเลยตอนนี้ละโถกำลังฮิต
วิ่งรุ่นเดียวกับเราวิ่งรุ่นเดียวกับเราจุดเก้า
ฮะ คุยยังมาถึงสองคำส่วนกูกินเบียร์อีกแล้วกูสิบ่เมาก่อน
ช้าป่ะ
มีมีซาสูพร้อม
ดูป่ะไงไปนี่นะ
พี่น้อง มีซาสูพร้อม โอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะ
ไปดู
โอ้ยย่านกลับบ้านมาได้เดี๋ยวยังยังมาใหม่แป๊บนึง สวัสดีครับสวัสดีครับโคตรเท่ครับโคตรเท่เฮ้ยนี่โปรดิวเซอร์ วงนี่แม่งนานาแวะว่ะ
Okay.
เออวงนี่เขาไหวไหวไหววงนี่เขา เขาเอิ่นว่าประลองหูว่าผู้ใดหูหูดี กะแท่งสูงหูดีกับแท่งต่ำเนี่ยวางอย่างกันมึงโอ้กดเตเลย คือเก่าเออคือเก่า ฮะวงนี่เดี๋ยวกูถ่ายคลิปเสร็จก่อนเดี๋ยวกูกลับมาใหม่ กูสิมันแดกเจ้ามือไอ้เบิร์ดเลยโอ้แน่นอนนี่เลย นี่ครับพี่น้อง เขาถ่าแข่งกันอ่ะรถ หลายมากมือนี่ โคตรหลายเลยเดี๋ยวผมจะพายางวนไปทางบนโปรดิวเซอร์ยางตามมาเลย คลิปนี้กดไลค์ให้หลายๆนะเด้อข่อยนี่ไม่เห็นคลิปให้เจ้าเบิ้งแต่ว่ายังไม่เห็นรถแข่งหรอกแต่ว่า ถ่ายเบิ้งก่อน
เฮ้ยคันแดงนี่สเปคเฟรมมะเนี่ย
ฮาร์ฟฮาร์ฟฮาร์ฟเฟรม ฮาร์ฟเฟรม ใส่ละบอลบุกไปใส่ละยังบ่มาอีกบ่ โอ้โหสุกี้พี่น้องนี่นี่นี่ นี่ สุกี้ หมูกระทะวัยรุ่นโคตรเท่ โอ้วัยรุ่นโคตรเท่ <laughs> โอ้เป็นตะเป็นตะอบอุ่นเนาะอยู่ตรงนี้เนาะเป็นตะอบอุ่น อ๋อกินก่อนโอ้โคตรเท่อีหลีกินก่อน
Okay.
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยมากินน้ำเด้อ อ้าวคุณอ๊อฟนี่นี่นี่มาแล้ว
อ้าว
ฝากร้านฝากร้าน วาฟซิเกอร์ <laughs> วาฟสมาร์เตอร์
Okay.
เออเดี๋ยวแปะกูใหม่ด้วยนะลอก <laughs> คือเก่านี่ครับเดี๋ยวผมพายางยางเด่นพี่น้อง
นี่ดูยางเบลอเลย
นี่เขาเอายางมาแข่งสองอะไรนี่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  บักฮาหำตรงมันไปแอมแปะเขาอีกแล้วมันนี่ ยางมันนี่ มึงเห็นยางของมึงเนี่ย
ยัง
กูบอยไปซอยกู
คอยคุยกับพี่แอนเตอร์อยู่
โอ้โหแล้วมึงรับปากจังใดเนี่ย
ไปไปไป
เนี่ยรับปากบอกว่า เดี๋ยวผมสิซอยเฮียเฮ็ดคงเฮ็ดชิปคอนทงคอนเทนต์เบิ้ง แอนเตอร์ มึงไปคุยกับมันเฮ็ดหยัง
ไม่รู้อยู่ๆเขาก็แบบว่าเออมาพี่พี่ได้ได้แข่งไหมจะได้แข่งต่อไหมอะไรอย่างงี้มาเป็นห่วงเราเราก็เออก็คุยไง
แล้วมึงรับปากว่ามือนี้สิย่างตามดาก
ผมก็ย่างไปแล้วย่างไปฮอนนั่น
ตามดักคือตามตูดใช่ไหมอ๋อโอเค
อ่า
Okay.
โอ้บ่ได้เลี้ยงเลย
ก็ย่างตามไป
มาได้เรื่องเลย
ย่างไป
อ่า
อ๋อ
ตามหันเนาะย่างไปฮอนนั่นก็ไปเห็นวงเฮโลกันเลยหยุด
ไปฮอนนั่นคืออะไร
บักฮานี่มันเห็นมันเห็นวง
ไปเห็นวงเฮโลกันเลยหยุด
มันเห็นวงมันเห็นวงไฮโลแล้วที่นี่บอกให้ย่างตามดากกูหันมาอีกเทียนึงเอ้าบักฮานี่หายไปไหนพูดไปตามสูงสูงตามอยู่น่ะโอ้ยงึดไหลาย มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ตั้งใจมาเชียร์ลูกศิษย์แอนเตอร์แอนเตอร์แอนเตอร์
น่าสงสารที่สุดแล้วแอนเตอร์เนี่ย
สิได้สิได้แข่งบ่มื้อนี้
เนี่ยค่ะตอน
เบิ่งซอง
ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่แอนปักตะไคร้นี่
นี้นะคะ ไม่ต้องกลัว ตอนนี้เรียกมารวมที่คลองห้าหมดแล้ว
ฮะ ปักตะไคร้
แมน
กูว่าถ่วมเลย
นี่ไง นี่แค่คิดอย่างเดียวว่าจะปักตะไคร้ดูไหมมารวมมันที่สนามหมดเลย
นี่ เออ เออ
นี่แค่แอนเตอร์คิดนะแล้วพี่ดูอาจารย์ดูตีนเปิดหมดเลยไม่มีเลยไม่มีฝนเลยมาอยู่แค่ตรงนี้
เออ
เขียวเขียวไหมล่ะผม
เฮ้ย
นี่แค่คิดนะ
เขียวเขียว
ใครอะ
ฮะ
ใครอะจันอยากได้อะ
เฮ้ยอาจารย์อย่าพูดงี้อยากได้ไม่ได้
อยากได้อ่ะ
เอออยากเจอก็พ้อ
โอ ย มาแล้ว
พิตตี้ส่วนตัวแอนเตอร์คุณโน้ตส่งมาให้ทีมไว้อ่าใช่
เหรอ
เออพี่แอนไป
Okay.
อ๋อนี่
เข้าร่มไป
ฮะ
ส่วนตัวเลยใช่ไหม
เอาคนนั้นมายืนนี่ พี่แอนเข้าร่มได้แล้ว
ผู้สาวผู้สาวมานี่ก่อน
เอาคนนี้มานี่
อือผู้สาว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 
เดี๋ยวก่อน
โอ้มานี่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 
ไปไปพี่แอนเข้าร่มเข้าร่ม
ซื้อหยังครับ
เข้าร่มพี่แอน
ซื้ออีหยังครับ
เข้าร่ม
นั่นไง ไล่
ชื่ออะไรนะ
ไล่ ไล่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 
ชื่อพีคค่ะ
พีค
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
พีคค่ะพีค
ซื้อพีค
ค่ะ
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
อุ้ย
เผ็ดไหมคะ
เข็ดไหม
เอาพีคพีค
อ่าโทษทีโทษทีอายุอายุเอาเอาโกหกก็ได้
เจ้าจะถามหาเลขบัญชีเจ้าก็ถามโลดโอ
อ่ะอาโก อ่าเนาะใช่ไหม
้ เออจะไปอ้อมข้อไหมยังตัดบทเลย
ก็ไม่น่ะ
สะสะส่วนสะส่วน
สามสิบสี่เอ้ยสามสิบ
สี่เจ็ดแปดสองสี่สองห้าสี่สองหกกสิกรไทยสวรักษ์ไฟฟ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กูกำลังสิควักโอนเลยเป็นซื้อมึงกูโอนแล้ว
เอออ่าช่วยสนับสนุนแอนเตอร์หน่อยค่ะ
เออ อ๋อ
สาม
อ้าวมา
สามสิบสี่ยี่สิบสี่สามสิบหกค่ะ
อายุอายุ
ค่ะ
อายุแล้ว
อายุ
อายุไม่สำคัญ อายุไม่สำคัญ
อันนี้ก็ไม่ถามอายุกัน
อ่าเขาไม่ถามอายุกันอายุไม่สำคัญนะ
อายุอายุยี่สิบห้าค่ะ
รออายุยี่สิบห้า
อ๋อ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 พี่แอนแก่แล้วเชิญพ่อ
โอ้โห
เนี่ย
อะไร
อย่ามาถามอายุนะอาจารย์
เอ่อ
อาจารย์อย่ามาพูดอย่างเงี้ยอันเตอร์
ทำไมมึงเตี้ยจังวะ
เออ
แต่ทำไมเขาหุ่นดีจังวะ
เมื่อกี้ก็สวยอยู่เมื่อกี้เนาะ
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอวัดกันแล้วมันก็จะประมาณ
โอ้ย
ไม่หูล่างเขามากเลยอาจารย์
เหรอ กู กูก็จะกูจะถามอย่างกูเขินกูยืนไก่ผู้สาวอะไรนะ
ครั้งแรกที่เจออาจารย์หยองเขินพิตตี้นะคะปกติอะ
เออ เออเขินเนี่ยพิตตี้สวยเนาะ
อาจารย์เนี่ยแบบว่ากระโดดใส่อย่างเดียวเลยอ่า
ใช่พิตตี้สวยพิตตี้สวย
แบบว่า ใส่คำถามอ่าถามว่าชื่ออะไรบ้างใช่
อ่า เออใช่อาจารย์อยากได้อ่ะ
เอ้ตอนนี้อาจารย์อ่ะกระโดดถีบอย่างเดียวเลย
อาจารย์อยากได้อ่ะ
ถีบแอนเตอร์ออกมาเนี่ยแหละ
ใช่มึงมึงไปอยู่ไกลๆกูเดี๋ยวกูจะยืนคุยกันสองคนพอ
สังสังเกตไหมคะว่าใครหายไป
เอาบัก โอ้โหอย่างของมึงเนี่ย
คำถามตรง
โอ้แย่งซีนตลอดเลย
คุณนอกใจฉัน
แม่งสายปวนนี่เลยอ่ะโคตรเท่
พอฉันมีพิตตี้มาใหม่
ผู้สาวเป็นคนบ้านไหนครับ
อ่าไม่สนใจกูอีกแล้ว
อ่ะเป็นคนจังหวัดระยองค่ะ
ระยองต้องระยองต้อง
ฮี
ระยองนี่
อ่าระยองต้องฮีนี่ระยองต้องฮี
อ่า
อือ
ไหนไหนหนูพูดเป็นภาษาแบบว่าบ้านหนูหน่อย
ภาษาภาษาระยองเหรอ
อ่า
ระยองระยอง
พูดไม่ได้เขาพี่
เอา
ระยองฮิ
มึงเป็นคนระยองมึงเว่าระยองบ่ได้วะนี่แม่โคตรเท่เลย
ชอบกินดูฮิ
บอกบ่ได้หรอกระยองอ่ะ
ว่าโอ้นั่นนั่นนั่นอ๋อได้แล้ว
เออว่าบ่ได้
เอาตรงๆเลยมีผัวยังครับ
ไม่
ตลอดตรง
มึงตัดออกมา
ตรงเลยนี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็บอกก็บอกไปตรงๆเลยบอ
ไม่
เออ
กว่ามีแล้วเดี๋ยวเผื่อพี่เขารับได้
อ่า
อื ม
จะ
พี่เปิดดีพี่เปิดดี
เป็นผัวคนที่ห้าเพิ่มไหมคะ
โอ้
เป็นผัวคนที่ห้าเพิ่มไหมคะ
โหผัวคนที่ห้าไป
รับได้ไหมรับได้ไหม
รับไม่ได้ไปละ รับไม่ได้
บอก
หยอกหยอกหยอก
บอกบอกพี่เขาเผื่อพี่เขารับได้
เออ
ไม่ใช่อาจารย์เนี่ยเป็นคนรักเดียวใจเดียวอ่าอาจารย์เขาไม่ค่อยชอบแบบว่าไม่ไม่ไม่เขาเขาไม่เจ้าชู้
อ่า อ่า
จริงๆอาจารย์แอนเตอร์ไม่เคยเจ้าชู้
ดีมากเดี๋ยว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 เงิน
สี่เจ็ดแปดสองสี่สองห้าสี่สองหกกสิกรนะอาจารย์
เดี๋ยวเงิน เดี๋ยวเงินเพจออกเดี๋ยวแบ่งให้ใช้ อิหยัง
ฮะ
ลูกพี่ก็อยู่นี่แหละครับเราบ่รับสายเจ้าบ่
อิหยังของมึงอีกอะ
เจ๊เจ๊เจ๊โทรมาเจ๊โทรมา
เดี๋ยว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  ฮัลโหลเจ๊แอนเตอร์ไม่เกี่ยวแอนเตอร์ไม่เกี่ยวนะแอนเตอร์ไม่เกี่ยวนะ
มูสูนี่ดีเนาะ
ครับครับเจ๊
โอ้ตายละ
โอนบัญชีเจ้าแล้วครับสองหมื่นค่าบอก
หนู เฮ้ยห้าพันห้าพัน
โอเคพี่
โอเค
โอ้โหเข้าเป็นปีเป็นคุยอ่ะ วาร์ปหน่อยวาร์ปไหว
ค่ะวับ
วาร์ปวาร์ปเปิดวาร์ปหน่อย
อ่า ภาษาอังกฤษค่ะ P โปแลนด์ค่ะ แล้วก็ E A K นะคะ แล้วก็ underscore อุ้ยมันยาวมากเลยอะ
อือทำไมมันยาวจัง
C H A N T H A G A N ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาบอกต่อ
อ่า ใครอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวโปรดิวเซอร์มันใส่ไว้ให้แล้วกันเปิดวาร์ปเปิดวาร์ปหน่อยเปิดวาร์ปหน่อย
จบยัง อ่าเดี๋ยวใส่ข้างล่างอ่า
ไอจีค่ะติดตามได้
ก็คือ ก็รับงานถ่ายแบบแล้วก็อะไรบ้างนะ
ค่ะก็ปกติทำงานเป็น เอ็ม ซี Pretty ค่ะแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยถ่ายแบบด้วยค่ะแล้วก็เป็น
อืม
extra เป็นอ่าเล่นละครด้วย
จะเป็นหลายอย่างแท้ รับทุกอย่างรับงานทุกอย่างอะไรก็ได้นะครับ
<laughs> ใช่ค่ะจ้างได้ค่ะจ้างได้
รับจ้างได้จ้างได้
จ้างได้
ค่ะ
อืม
อาจารย์ขาด เอ็ม ซี หรือยังขาดเอ็กต้าในการแสดงไหม
โอ้โห
เอาบทไหนคะ เอาบทไหน
ได้หมดเลยอ่ะ
อ่ะไหนไหนลองสักบทหนึ่งเวลาเจอผู้ชายมาจีบหนูจะต้องทำไงแบบเคอะเขินอ่ะอ่ะหน่อยอ่ะหน่อยเหน็บเหน็บเหน็บขอขออนุญาตขออนุญาต
อ่ะถือ ถือ ถือถือไม้มา เดี๋ยวจะเล่นบทนะเล่นบท
เอาเป็นแบบเอาเป็นแบบว่าผู้ชายตามจีบแล้วเรารู้สึกว่า ไม่แบบว่าบทยากเลยนะเอาแบบว่า
เอาบทยากเลย
มีใจนิดนึงแต่ก็เล่นตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่าอาจารย์อาจารย์ตามจีบหน่อยเดี๋ยวห้าสี่สามสอง
อ่ะดีใจนิดนึงแล้วก็เล่นตัวเดินเลย
สเลดแป๊บหนึ่งรถมา
action อ่ะ
<laughs> สเลดรถมา สเลดรถมา
อ่ะลบ
เดี๋ยวให้รถ
อาจารย์จัดสเลดให้นะคะ
ลบ
อ่า
ลบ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 
คัดสาม take สี่ slate
อ่า
ใช่ไหมทุย <laughs> เขาเขาเรียกขับศาสตร์เนี่ยอ่ะโอเคมาบทจีบ
บทเจ็บบทเจ็บ
บทจีบนะอ่ะบทจีบ
มีใจแค่นิดเดียวแต่ว่าแบบเล่นตัวหน่อย
อ่า
อ่า
บทจีบนะ
ได้
อ่ะพร้อมยังอ่ะโปรดิวไอ้นี้เนี่ยกับผู้กำกับ
หนึ่งสองสามเอ่ออะไรนะห้าสาม
อ่ะ
take สี่
ห้าสาม
ห้า
อหย่างมึงเนี่ย
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ห้าสาม
อ่ะอ่ะ
take สี่ action เออ
Okay.
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อพีคค่ะ
ชื่อพีคเหรออ๋อน่ารักเนาะ
ค่ะ
อือหือ
ไม่มีใจไม่ค่อยมีใจไม่ค่อยมีใจ เลิศเลิศเชิดเชิดยิงยิง มองมองเขาหน่อยแต่ฝากใจไว้นิดนึง กูเกลียดกูเกลียดพวกกำกับเยอะอาจารย์หนูรู้หนูก็ฝากกำกับให้ไงเออเฮ้ยแบบว่า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
จีบจีบจะมีใจ
เออ
เอ๊ะ
เออ
เอาไป
ยังไง
เอาไปเอาไป
เอ๊ะยังไง
ก่อนที่จะจีบเราต้องเดินดูหุ่นก่อน
อ่าเอาเดินดูอ่ะเดินเช็คของเช็คของ
อ่ะเช็คของด้วยเอา
เช็คของก่อน
เออเออเช็คของหน่อยเช็คของหน่อย ของเป็นไงบ้างอ่ะของดีนะของดีก็ก็ได้อยู่นะได้อยู่นะแต่เมียที่บ้านอ๋อก็ได้อยู่
อะไรของมึงเนี่ย โอ้คุณจะดีอยู่แล้วอ่ะ
เหมือนกำลังจะดี
แล้วมึงก็พูดใส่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 เข้ามาเนี่ยโอ้โห
เหมือนกำลังจะดี
ก็กำกับไงกำกับแบบเอาแบบว่าเอาไม่ต้องเหรอไม่ต้อง
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจีบจีบแล้วนะ
อ่ะจีบนะจีบจริงจีบจริง
อ่ะเจอ
จีบจีบจริงนะ
อ่ะ
อ่ะจริงนะ
อ่ะ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อพีคค่ะ
อ๋อชื่อพีคเนาะโหน่ารักเนี่ยบ้านอยู่ไหนครับ
อยู่หน้าบ้านพี่อะค่ะ
อุ้ยพูดจริงเหรอ อืมยังไม่มีแฟนเนาะ
เอ่อยังไม่มีค่ะผัวไม่ให้มี
ผัวไม่ให้มี ยังไม่มีแฟนผัวไม่ให้มี
คำตอบนี่พีคเหมือนชื่อเลยอ่ะพีคมากเออพีคสุดๆ
โอ้โห กูถามว่ามีแฟนยังยังไม่มีค่ะผัวไม่ให้มี อ๋อ
ก็ที่เขาตอบถูกนะเขายังไม่มีแฟน
อ่าโอเคโอเคต่อฉากหนึ่งไปมึงไป
ไม่มีต่อยเหรอ
ไม่ตอบไม่ตอบ พร้อมยัง ห้าสี่สาม
เอาแล้วนะ
อ่ะ
เออ กูลืมเลยกูจะพูดอะไรกูก็ลืม
ก็เช็คไงเช็คไงเดี๋ยวจีบเขาจีบเขาอ่าพูดแบบ
อ๋อเช็คนะ อ่าจีบเขาเอ้ย จีบไปแล้วเมื่อกี้จีบไปแล้ว
อ่าจีบแบบไว้ทรงนิดนึงจีบแบบไว้ทรง
อ่า มีตังใจไหม
โอ้โห อันนี้เขาไม่ได้เรียกจีบแบบไว้ทรงนะเขาเรียกว่าเปย์นะคะ
มี ออกก่อน ไปไอ้ยังจะจีบเขาไปถามมีตังใจไหม บ้าป่ะเนี่ยใครเขียนบทเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อกินบ่อยเดี๋ยวซื้อกิน
โอ๊ย เหนื่อย
อ่าอืม
บ่อยเดี๋ยว
เหนื่อยเหนื่อยอะ
อ่า น้องเขาก็บอก อะไรของพวกหนูเนี่ยไม่ถ่ายอะไรกันเนี่ยอ่าไม่เป็นไรอืม
ไม่ คืออันเนี้ยเราไปตั้งตลกกันไหมคะ
อ่ะแป๊บนึง แล้วเรามาไงอ่ะ
อ๋อเรียกแท็กซี่
แท็กซี่เหรอวิพี่ไปส่งได้นะ
อ๋อผัวมารับอยู่ตรงนู้น
หัวมารับอีกแล้วโอ้โห
วันละเราเอาใหม่เราเปลี่ยนเราฉากเรานี่ไม่ได้เราต้องบอกว่าอ๋อแฟนขับแท็กซี่อยู่ตรงนู้นค่ะเออ
อ่าโอเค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 อ่ะ
เออ อ่ะอ่ะ อ่ะพูดกับพูดกับอ่ะพูดกับอ่ะพูดกับอ่ะใหม่นะ
อ๋อเพื่อนชาย
อืม
เออเพื่อนชายเพื่อนชายขับแท็กซี่อยู่
อือฮึ แล้วน้องมาไงครับ
อ๋อพอดีเรียกแก๊ปมาตรงนู้นนะคะ
อ๋อเรียกแก๊ปมาเนาะเฮ้ยพี่ไปส่งได้นะขากลับอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวพี่เดินไปบอกแก๊ปให้หน่อยได้ไหมคะ
แก๊ปคือใครเหรอ
แฟนหนูเองค่ะ
อ๋อแฟนขับแก๊ปด้วย แฟน หัวก็ขับแท็กซี่เอาเอาเอาแฟนขับแก๊ปอีก
อ่า
โอ้โหคนนี้เนี่ย
นี่นี่เดี๋ยวดูพี่เดี๋ยวพี่เล่นให้ดู
อ่ะ อ่ะมามา
เออ
อ่าเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูอ่ะมามาอาจารย์มา
ไม่อยากเล่นกับมึงเลยอ่ะ
เอาทำไมอ่ะเอาไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กำกับให้ไหมแหมพอใส่เสื้อไม่เรียบร้อย
เอาเอาเอาหน่อยดิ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 
เล่นตัวเล่นตัวเล่นตัวหน่อยเล่นตัวหน่อย
อ่ะเล่นตัวนะ เฮ้ยน้อง อันนี้จีบ
เฮ้ยทำไมทำไมไม่เหมือนกันวะอาจารย์
เอาละ
ทำไมที่จีบเขานี่คำพูดแบบว่ามานี่เฮ้ยน้องอย่างเงี้ยเหรอแล้วเดี๋ยวต้องไงเฮ้ยพี่อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะ เออมันต้องอย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้แหละอ่าเปลี่ยนคน
อ่าได้ได้เอาใหม่มามาเออ
ไป เฮ้ยน้องมีผัวยังวะ
เฮ้ยพี่หนูโสดด้วย เอออย่างนี้นะ
เออ
เออ
เออ เออ
อันนี้คือการจีบเหรอเออ
นี่คือการจีบ
อ่านี่หนูว่าแล้วอาจารย์หนูสรุปให้เลยหนังเรื่องนี้มันจะไม่มันจบยังไงรู้ไหม
ก็คนนี้เลยไม่เป็นสาระเลยทีนี้
เออมันมันมันจบจากหนูรู้เลยอาจารย์ชอบซื้อกินบ่อยๆทางนี้ก็เป็นคนที่แบบว่าโอ้ยห่วงแฟนมากกลัวแฟนกระทืบอ๋ออ๋ออะไรก็มีแฟนอะไรก็ไม่เป็นเขาเป็นคนรักรักเดียวใจเดียวไงเออแต่อาจารย์นี่หนูสรุปให้เลยซื้อกินตลอดแล้วเราอ่ะมีมีตังค์ไหมมีตังค์ใช้ไหม
ผมกำลังจะดูแล้วโอเค โอ้กลับมาเลยเอออะไรเนี่ย
เออ
นะครับเนี่ยพี่น้อง
ค่ะ
เล่นกันสนุกสนุกเพื่อคลายเครียดจากฝนไม่รู้จะตกหรือไม่ตกนะครับเราก็ถ่าย
ไม่ตกหรอก
ให้ซุ่มอยู่บ้านเดี๋ยวเบิ่งกันบักตรงนั้นไปใส่อีกเหรอ
อาจารย์นี่ไลฟ์สดหรือเล่นกันเนี่ย
เล่นเดี๋ยวไปตัดเป็นเป็นคลิปเป็นคลิปไปตัดโอเคครับขอบคุณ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 ครับ
อ๋อไปตัด
แป๊บนึงพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไป นี่นี่เลย บ๊อบบี้ โอ้โหโอ้ยโยโยโย หาตัวมานานแล้ว พี่เอ๋สวัสดีครับโอ้ยขอโทษ เสือไล่มือกับเสือไล่คอโถเจอกันเจอกันนี้เอออนุญาตเหน็บไม้เลย
ครับผม
นี่
นะ ไงไลฟ์สดไง
โอ้
ฮะ
โห
โอเค
ถามเลยกูลืม
ลืมไปแล้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่
สวัสดีครับผม
วันนี้ อยู่ใครรู้เปล่า ใครนะ
<laughs> อูบอลบุ๊ก
คุณบุ๊ก
ครับผม
เสือร้ายเมืองสุพรรณวันนี้มาแข่งกี่คัน
ใช่แล้ว วันนี้ผมมาสองคัน
สองคัน
จริงๆอ่ะอาจะลงสามรุ่น
อ่า
ครับแต่ตอนเนี้ย อ่าอีกคันหนึ่งยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จ
ก็เลยเอามาลุยสองคันก่อนอาจารย์
อ๋อมาลุยสองคันก่อนอีกคันหนึ่งยังไม่เสร็จ
ครับอาจารย์ ครับ
ก็ภาวนาให้ได้วิ่ง
ครับภาวนาครับเพราะว่าเราคอยมาเป็นเดือน
ใช่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวว่างๆผมจะไปที่อู่อยู่ผม
เอาเกี้ยวเกียร์เกี้ยว
ผม สาระอย่างเดียวเดี๋ยวจะเอาพวกตั้มหำตรงไปหาอยู่มันไปนะไปได้ใช่ไหม
ไปไป ไป ได้
แต่รอบนี้ไม่ต้องเอาหนักมากนะ
ไม่ไม่เอาหนักอ่ะ
เมา ไปทีไรเมาตลอดนะครับก็วันนี้ฝากเชียร์ด้วย
ครับผม
นะอู่บอลบุ๊กเสือร้ายเมืองสุพรรณ
ใช่
ก็ส่งเข้าประกวดทั้งหมดสองลำ
สองลำสามพันโปร
นะ สามพันโปร
หนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้าโปรเฮ้ยหนึ่งจุดเก้ารถบ้านหนึ่งลำ
รถบ้าน ครับโปรเสร็จไม่ทัน
อ๋อ ประมาณสองลำนั่นแหละแล้วก็หลายๆทีมมาวันนี้
ครับ ครับเชียร์ทุกทีม
เนาะเชียร์ทุกทีม
อ่า
สนุกสนานแน่นอนใครสนใจ
ครับ
อยากจะเข้าไปทำกับน้องก็ได้เลยเบอร์โทร
ครับผม สุพรรณเลยศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ครับผม
นี่เดี๋ยวปักไว้ข้างล่างให้
ครับเพจก็บอลบุ๊ก
นั่งคน
เรซิ่งช็อป
คนติดตามเยอะยังตอนนี้
ตาในเพจประมาณสองแสน
โอ้สองแสนไม่ธรรมดาธรรม
ครับผม
ธรรมดาที่ไหนอ่ะยืมมุกไอ้อ้อมาเล่นก่อนธรรมดาที่ไหนอ่ะเออนี่ก็ใครสนใจอยากทำรถก็เข้าไปได้แต่เมื่อกี้เดินมาหารอบนึงแล้ว
เออ ครับผม ครับ
จักไปไสจน กูเดินไปเจอ นะครับก็อย่างนี้นะครับ ภาวนาอย่าฝนอย่าตกใช่ไหมก็เดี๋ยวเรามารอดูว่าในสนามเป็นยังไงแต่ไลฟ์สดไม่ได้นะเดี๋ยวตัดเป็นคลิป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 ไปลงมาให้ดูแล้วกัน
ภาวนาเลยครับ ครับผม
เร็วๆเร็วๆวันนี้เร็วๆนะ
ครับผม
โคตรเท่ไปกินเหล้าดีกว่า
Okay.
โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ